บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 คำที่ 921-940 ปริญญา ปรึกษา ปรุง ปล่อย ปลาย ปลูก ปัสสาวะ เปรี้ยง เปรียว เปรี้ยว เปลี่ยน เปลือก แปลก แปลง โปรย ผล ผลัก แผล ฝรั่ง พยาธิ